สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ไทยสู่ประชาคมอาเซียน คุณพร้อมแล้วหรือยัง
สวัสดีครับ ถึงเวลา AEC กับเกษมสันต์ ช่วงเวลาแห่งการเตรียมความพร้อมให้ท่านผู้ชม รู้เขารู้เรา และเข้าสู่ AEC อย่างผู้ชนะครับ
ร่วมค้นหาคำตอบในรายการ AEC กับเกษมสันต์วีรกุล
สวัสดีครับ ถึงเวลา AEC กับเกษมสันต์ครับ ขณะนี้ผมอยู่ในสำนักงานเลขาธิการอาเซียนนะครับ จะมาดูว่าสำนักงานเลขาธิการอาเซียนนั้น เขามีหน้าที่อะไรทำงานกันอย่างไร และคนที่ทำงานในนี้เขามองเศรษฐกิจหรือมองอนาคตอาเซียนอย่างไร อาเซียนได้จัดตั้งสำนักเลขาธิการอาเซียนขึ้น เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบเก้า ภายหลังการลงนามในข้อตกลงการจัดตั้งสำนักเลขาธิการอาเซียน ระหว่างการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่หนึ่งในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ที่กรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียนี่แหละครับ ต่อมาในวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ รัฐบาลอินโดนีเซียได้มอบอาคารทางตอนใต้ของกรุงจาการ์ตาเพื่อใช้เป็นสำนักงานใหญ่ของสำนักเลขาธิการอาเซียน โดยอาคารหลังนี้ถูกใช้เป็นสำนักงานใหญ่ถาวรของสำนักงานเลขาธิการอาเซียนจนถึงปัจจุบัน สำนักเลขาธิการอาเซียนตั้งขึ้นเพื่อประสานความร่วมมือระหว่างประเทศสมาชิกอาเซียนทั้ง สิบ ประเทศ และระหว่างประเทศสมาชิกกับประเทศคู่เจรจาของอาเซียน นอกจากนี้สำนักเลขาธิการอาเซียนยังทำหน้าที่ประสานงานและดำเนินงานตามโครงการและกิจกรรมต่างๆของอาเซียน รวมทั้งเป็นศูนย์กลางในการติดต่อระหว่างอาเซียน คณะกรรมการ รวมถึงสถาบันต่างๆ และรัฐบาลของประเทศสมาชิก สำนักงานนี้มีเลขาธิการอาเซียนเป็นหัวหน้าสำนักงานครับ เลขาธิการอาเซียนคนแรก คือนายฮาโตโน ทาโซโน ชาวอินโดนีเซีย ส่วนเลขาธิการอาเซียนคนปัจจุบัน คือนายเลเลืองมิน ซึ่งเป็นเลขาธิการอาเซียนชาวเวียดนามคนแรกเช่นกัน ที่สำนักเลขาธิการอาเซียนแห่งนี้ จะมีเอกอัครราชทูตประจำสำนักเลขาธิการอาเซียนของแต่ละประเทศ มาร่วมประชุมเพื่อหาข้อสรุปต่างๆ ร่วมกับเลขาธิการอาเซียนเป็นประจำครับ โดยเลขาธิการอาเซียนจะนั่งหัวโต๊ะ
Have uh, articulated in the past that
ที่สำนักเลขาธิการอาเซียนนี้ ผมได้คุยกับผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายเศรษฐกิจสัมพันธ์ คุณแอนนาดี โรเบนิว ถึงความสำคัญของการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ซึ่งเธอบอกกับผมว่า AEC นั้นเป็นความพยายามที่จะรวบรวมประเทศในภูมิภาคให้เป็นตลาดเดียวกัน เพื่อให้สามารถแสดงศักยภาพของภูมิภาคในเวทีระดับโลก การรวมเป็นตลาดเดียวกันนั้น ก็เพื่อลดต้นทุนการผลิต และก่อให้เกิดเป็นห่วงโซ่อุปทานระดับภูมิภาค ซึ่งจะสามารถเกิดขึ้นและประสบความสำเร็จได้ภายในช่วง สิบถึงยี่สิบ ปี หากประเทศสมาชิกในภูมิภาคร่วมมือกัน นอกจากนี้การเคลื่อนย้ายเสรี และมาตรการการกีดกันที่ไม่ใช่ภาษี ถือเป็นความท้าทายอย่างยิ่ง ท่านทูตสุวัฒน์ จีราพันธ์ เอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรไทยประจำอาเซียนบอกกับผมว่า การเปิด AEC ใน สอง ปีข้างหน้านั้น ไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะเสรีเหมือนกับการเปิดฉากละคร เพราะสิ่งที่จะเกิดขึ้นนั้น เป็นการต่อยอดเรื่องต่างๆที่เคยทำมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นข้อตกลงการเปิดเสรีด้านการค้า การลงทุน ความร่วมมือด้านโครงสร้างพื้นฐาน และกฎระเบียบต่างๆ ไม่ใช่การเปิดเสรีในทันทีทันใด ในเรื่องนี้ท่านทูตยกตัวอย่าง กรณีการจัดทำข้อตกลงอัฟตาที่ดำเนินการมาตั้งแต่ในอดีต แม้มีการกำหนดระยะเวลาให้ประเทศใน AEC ลดภาษีนำเข้าสินค้าที่นำเข้ามาจากประเทศใน AEC ด้วยกันให้เหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ที่เริ่มทำกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก แล้ว ถึงตอนนี้ก็ยังลดได้ไม่หมดเลยครับ ดังนั้นการเปิดเสรีหลายๆเรื่องที่คิดว่าจะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เช่นการเปิดเสรีแรงงานฝีมือในเจ็ดสาขา เช่นแพทย์ ทันตแพทย์ พยาบาล วิศวกร สถาปนิก นักบัญชี และช่างสำรวจนั้น แต่ละประเทศก็เขียนกฎระเบียบภายในประเทศของตัวเอง ป้องกันไว้ ลองไปฟังความเห็นท่านทูตกันครับ ว่าคิดเห็นเรื่องนี้อย่างไร
ในเรื่องของวิชาชีพเจ็ดสาขาแปดสาขาเนี่ย
แรงงานฝีมือ ครับ
ก็ อย่างที่เรียนนะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี ก็คงจะต้องว่า ทำงานกันต่อไปว่าจากที่ เปิดแต่ ปิดกึ่งๆว่าอ้าวจะเป็นหมอคุณก็ต้องมาสอบ <laughs> โรคศิลป์เมืองไทยซึ่งเป็นภาษาไทย
ใบประกอบโรคศิลป์ภาษาไทยซึ่งมันไม่มีทาง
ไม่มีทาง <laughs> นะอันนี้ก็ต้องว่ากันต่อ
ท่านทูตสุวัฒน์บอกกับผมว่า แม้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จะยังไม่มีการเปิดเสรีทันทีทันใด แต่คนไทยก็ควรปรับตัวรับความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นนะครับ ถ้าเป็นนักธุรกิจก็ไม่ควรมองแค่การลงทุนค้าขายในประเทศอย่างเดียว ต้องมองข้ามพรมแดนไทยให้ได้ คำแนะนำสำหรับเอกชนไทยรายกลางและรายย่อย ที่ยังมีโอกาสรออยู่ข้างนอก แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องพร้อมที่จะแข่งขันกับตัวเอง และเปิดรับคนข้างนอกเข้ามาด้วย โดยจะต้องพยายามศึกษาธุรกิจให้มากขึ้น และพยายามมองหาผู้ร่วมทุนต่างประเทศ ส่วนคนไทยเองก็ควรจะพูดได้อย่างน้อยสองภาษา คือภาษาไทยและภาษาอังกฤษ และเราควรจะเรียนภาษาที่สามไว้ด้วยครับ โดยท่านทูตแนะนำให้เรียนภาษามาเลเซีย เพราะเป็นภาษาที่สื่อสารได้ในหลายประเทศ ทั้งมาเลเซีย สิงคโปร์ อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ และบรูไน เมื่อรวมตัวกันเป็น AEC ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หลายคนคิดว่าการค้าขายระหว่างประเทศสมาชิกของ AEC จะเกิดขึ้นอีกมากมายมหาศาล เข้าใจผิดกันแล้วนะครับ ที่ผมบอกว่าเข้าใจผิดกันแล้ว ก็เพราะในปัจจุบันอัตราภาษีระหว่างประเทศสมาชิก AEC นั้น แทบจะไม่มีอยู่แล้วนะครับ อัตราเฉลี่ยน่าจะอยู่ราวๆ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ภาษีต่ำขนาดนี้ AEC เราค้าขายกันเองเต็มที่กันอยู่แล้วนะครับ ที่ต้องจับตาดู กลายเป็นเรื่องมาตรการการกีดกันที่ไม่ใช่ภาษีต่างหากครับ ซึ่งประเทศสมาชิกของ AEC เขาใช้เป็นข้ออ้างในการกีดกัน ไม่ให้สินค้าจากประเทศเพื่อนบ้านไหลเข้ามาประเทศตัวเอง ที่สำคัญ ขณะนี้ประเทศสมาชิก AEC แทบทุกประเทศ ก็ยังไม่มีท่าทีที่จะแก้ไขเรื่องมาตรการกีดกันที่ไม่ใช่ภาษีอันนี้ ผมได้คุยกับดรสุภชัยพนิชภักดิ์ในเรื่องนี้ครับ
เวลาเรารวมกลุ่มในระดับนี้เนี่ยเราค้าขายกันมากมายอยู่แล้ว ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่การเปิดตลาดที่บอกว่าภาษีเวลานี้มันต่ำกว่า ศูนย์จุดห้า อยู่แล้วในอาเซียนด้วยกัน มันไม่มีปัญหาอยู่แล้วเรื่องของภาษีค่าใช้จ่ายที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจากตัวที่ไม่ใช่ภาษีมากกว่า มันเกิดขึ้นจากเรื่องของ ที่เราเรียกรวมๆก็คือ non tariff measures เอ็น ที เอ็ม
ครับ
คือเป็นเรื่องกระบวนการศุลกากรกระบวนการขนส่งมาตรฐานในการ อี พอ มาตรฐานทางด้านอาหารสุขภาพสุขอนามัย
เมื่อถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หลายคนคิดว่าแรงงานของประเทศสมาชิก AEC จะไปทำงานที่ประเทศไหนก็ได้อย่างเสรี พอได้ยินกันมาว่า พอเป็น AEC แล้วก็จะเกิดการเคลื่อนย้ายแรงงานเสรี เข้าใจกันผิดอีกแล้วนะครับ ที่บอกว่าเคลื่อนย้ายแรงงานเสรีนี่ เขาจำกัดไว้แค่อาชีพที่ต้องใช้ฝีมือเท่านั้น เช่นหมอ หมอฟัน พยาบาล วิศวกร สถาปนิก นักบัญชี นักสำรวจ แต่ใครที่มีอาชีพเหล่านี้ก็อย่าเพิ่งดีใจ คิดว่าต่อไปเราจะไปทำงานที่ประเทศสมาชิก AEC ประเทศไหนก็ได้นะครับ เพราะแต่ละประเทศตอนนี้เขายังคิดที่จะกีดกัน ไม่ให้คนที่มีอาชีพเหล่านี้เข้าไปแย่งงานคนในประเทศของเขากันทั้งนั้นแหละครับ กีดกันด้วยวิธีไหนเหรอครับ เขากีดกันด้วยการกำหนดให้มีการลงทะเบียน ให้มีการสอบเพื่อให้ได้ใบประกอบวิชาชีพตามข้อกำหนดของประเทศนั้นๆ แถมอาจจะมีการกำหนดให้ต้องใช้ภาษาท้องถิ่นของแต่ละประเทศในการสอบและการทำงานให้ได้อีกด้วย เพียงแค่นี้คนไทยเราก็ไปทำงานที่อื่นยากแล้วล่ะครับ ลองไปฟังดรสุภชัยพนิชภักดิ์ดูหน่อยนะครับ ว่าเขามองเรื่องนี้อย่างไร
หรือแม้กระทั่งการที่เราจะมีการเคลื่อนไหวของ ของคนของของของ natural person ที่เป็นอาชีพต่างๆเจ็ดอาชีพเนี่ยให้มันคล่องที่แรก ทุกประเทศเวลานี้เตรียมตัวแล้วว่าวิธีที่จะกันไม่ให้คนข้างนอกเข้ามาคืออย่างไร ผมกลับบอกคิดตรงกันข้าม เวลานี้ก็บอกกับทางด้านเอกชนว่าจริงๆแล้วเนี่ยเอกชนควรจะคิดว่าในเจ็ดประเภทเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่เราขาดคนต้องเอาคนพวกนี้จากข้างนอกมาใช้ แต่ปรากฏว่าเวลานี้เนี่ยถ้าผมนั่งไปคุยเนี่ยในในสภาที่ไหนในการเมืองที่ไหนทุกคนก็บอกคุณไม่ต้องห่วงนะเปิดกันเจ็ดประเทศเจ็ดประเภทเนี่ย
ไม่มีเคลื่อนไหวแน่นอน
ไม่เกิดขึ้นแน่นอนเพราะว่าอะไรเพราะพวกนี้เพื่อเอาใจคนในประเทศความจริงเราต้องคิดไม่ใช่เขามาแย่งอาชีพเราแต่เขามาทำให้เราผลิตสินค้าได้ดีขึ้นทำให้เราเรียนรู้จากเขาเขาเก่งกับเราเรามาเราได้เรียนรู้อีกครับใช่ไหมมันของพวกนี้ก็คือความหมายของ AEC
เห็นแล้วนะครับว่าถ้าเราคิดเป็นทำเป็นและคิดอย่างมียุทธศาสตร์ ไทยเราจะสามารถหาประโยชน์จากการเคลื่อนย้ายแรงงานอย่างเสรีได้ เมื่อถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แม้ว่าระหว่างประเทศสมาชิก AEC จะไม่ค้าขายกันมากขึ้น เพราะแต่ละประเทศยังจะใช้มาตรการกีดกันที่ไม่ใช่ภาษี กีดกันการค้ากันอยู่ และการเคลื่อนย้ายแรงงานเสรีก็อาจจะยังไม่เกิดขึ้น แต่ความน่าสนใจและการเจริญเติบโตของ AEC ก็ยังคงอยู่นะครับ ในมุมที่ว่าประเทศต่างๆทั่วโลกเขาจะสนใจมาลงทุน สนใจมาตั้งฐานการผลิตใน AEC เพราะว่าเราได้ไปทำข้อตกลงการค้าเสรีไว้เยอะแยะ เช่นอาเซียนบวกหก ที่มีทั้งจีน อินเดีย ญี่ปุ่น เกาหลี ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ จนทำให้ AEC ของเราเป็นพันธมิตรการค้ากับประเทศต่างๆเกือบครึ่งโลก กำลังซื้อส่วนใหญ่ก็อยู่กับพันธมิตรการค้าของเราทั้งนั้นแหละครับ รู้อย่างนี้แล้วเราต้องเตรียมตัวกันให้ดีนะครับ
ผมคิดว่า นักธุรกิจนักลงทุนที่ดีเนี่ยจะต้องคิดถึงการพัฒนาธุรกิจระยะยาว นะครับ อย่าได้คิดถึงเรื่องกำไรขณะนี้ระยะสั้นๆต้องสร้างธุรกิจที่มีความแข็งแกร่งระยะยาวเพราะฉะนั้นเรื่องของการลงทุนในทรัพยากรมนุษย์ภายในของธุรกิจเองเนี่ยสำคัญมาก นะครับให้ทุนไปเรียน ให้การฝึกอบรมที่ดีให้เครื่องไม้เครื่องมือในการเรียนหนังสือที่ดี จะบอกว่าไอ้ จี วี ซี Global Value Network มัน มันดีไม่ดีอย่างเชนหรือไงจะ มันก็อาจจะมีแต่ว่าเราต้องมีส่วนร่วมมีส่วนสร้างให้ได้เราลงทุนในเรื่องการพัฒนากับค้นคว้าน้อยมากนะในภาคเอกชน หลายคนก็บ่นว่าเราไม่ได้รับการช่วยเหลือจากรัฐบาลผมคิดว่าไม่ใช่ผมคิดว่าเราเอากำไรทั้งหมดเนี่ยมาจ่ายเงินปันผลกันมากเกินไปสำหรับผมคิดง่ายๆ มันกำไรเนี่ยมันต้องกันไปส่วนหนึ่งให้ผู้ถือหุ้นรู้เลย กำไรนี่มีสามส่วนส่วนหนึ่งผมจ่ายคืนคุณไปเป็นกำไรของผู้ถือหุ้นส่วนหนึ่งผมเอามาทำในเรื่อง ซี เอส อาร์
ซี เอส อาร์
ซี เอส อาร์ ส่วนที่สามเรื่องการไปลงทุนในเรื่องของ อาร์ แอนด์ ดี กับกับ Innovation กับเรื่องนวัตกรรม
เมื่อภาคเอกชนต้องลงทุนมากขึ้นในเรื่องของคน เรื่องของการวิจัยและพัฒนา รวมถึงเรื่องของการก้าวออกไปลงทุนในต่างประเทศ ภาครัฐก็ต้องมีมาตรการที่เหมาะสมและออกมาในช่วงเวลาที่ถูกต้องด้วยเช่นกัน ปีนี้ครบรอบ แปดสิบเอ็ด ปีนะครับ ที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชทานรัฐธรรมนูญให้ปวงชนชาวไทย ไม่น่าเชื่อนะครับ แปดสิบเอ็ด ปีที่ผ่านมา เราใช้รัฐธรรมนูญถึง สิบแปด ฉบับมากเลยนะครับ วันนี้ เอ ซี กับเกษมสันต์จะเล่าให้ฟังนะครับ ว่าประเทศอื่นๆนั้นเขามีระบบการปกครองอย่างไรกันบ้าง เริ่มกันที่บรูไนครับ บรูไนปกครองด้วยระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ มีสุลต่านเป็นประมุข นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม โดยรัชกาลปัจจุบัน คือสมเด็จพระราชาธิบดี ฮัจจีฮัสนันโบเกียมุยสดินวัดดะเลาะ กัมพูชาปกครองด้วยระบอบราชาธิปไตย ภายใต้รัฐธรรมนูญ มีพระมหากษัตริย์คือพระบาทสมเด็จพระบรมนาถนโรดมสีหมุนี และสมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซน เป็นนายกรัฐมนตรี อินโดนีเซียปกครองระบอบประชาธิปไตย ระบบประธานาธิบดี ปัจจุบันมีนายซูซิโลบัมบังยูโดโยโนเป็นประธานาธิบดี ส่วนมาเลเซียปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยแบบรัฐสภา รูปแบบคล้ายกับประเทศอังกฤษ และสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ โดยประมุขแห่งรัฐมีตำแหน่งเป็นพระราชาธิบดี และมีนายนาจิบราซักเป็นนายกรัฐมนตรี พม่าปกครองประเทศด้วยระบบประธานาธิบดี ปัจจุบันคือพลเอกเต็งเส่ง ส่วนฟิลิปปินส์ปกครองด้วยระบบประธานาธิบดีเป็นประมุข และเป็นหัวหน้าคณะผู้บริหารประเทศ ซึ่งประธานาธิบดีคนปัจจุบัน คือนายเบนิกโน อากิโนที่สาม สิงคโปร์ปกครองในระบบสาธารณรัฐประชาธิปไตย มีประธานาธิบดีเป็นประมุข ประธานาธิบดีคนปัจจุบันคือนายโทนี่ตันเคงยำ และมีนายลีเซียนลุงเป็นนายกรัฐมนตรี เวียดนามมีการปกครองในรูปแบบคอมมิวนิสต์ มีประธานาธิบดีเป็นผู้นำสูงสุดของประเทศ โดยประธานาธิบดีคนปัจจุบัน คือนายเจืองเติ้นซาง และมีนายเหงียนเติ้นสูงเป็นนายกรัฐมนตรี ลาวมีระบบการปกครองแบบสังคมนิยมคอมมิวนิสต์ ผู้นำสูงสุดของประเทศเรียกว่าประธานประเทศ เทียบเท่ากับตำแหน่งประธานาธิบดี ซึ่งประธานประเทศคนปัจจุบันคือพลโทจูมศรีไสยสอน และมีนายทองสิงห์ธรรมวงศ์เป็นนายกรัฐมนตรี ในกัมพูชาจะเป็นระบบสภาคู่ครับ ที่มีทั้งสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภา สภาผู้แทนราษฎรของกัมพูชามีสมาชิก หนึ่งร้อยยี่สิบสาม คน และวุฒิสภามีจำนวน ห้าสิบแปด คน มาจากการแต่งตั้งโดยพระมหากษัตริย์ สอง ที่นั่ง สรรหาโดยสภาผู้แทนราษฎรหรือราชสภา สอง ที่นั่ง สมาชิกที่เหลือมาจากการเลือกตั้งโดยประชาชน มาเลเซียมีสภาผู้แทนราษฎรจำนวน สองร้อยยี่สิบสอง ที่นั่ง ส่วนวุฒิสภามีจำนวน เจ็ดสิบ ที่นั่ง โดยการเลือกตั้งจากแต่ละรัฐต่างๆ สิบสาม รัฐ รัฐละ สอง ที่นั่ง รวม ยี่สิบหก ที่นั่ง และอีก สี่สิบสี่ ที่นั่ง แต่งตั้งโดยการเสนอจากนายกรัฐมนตรี ส่วนอินโดนีเซียประกอบด้วยสภาผู้แทนราษฎร และสภาตัวแทนจากภูมิภาค สภาผู้แทนราษฎรมีจำนวนสมาชิก ห้าร้อยหกสิบ ที่นั่ง มาจากการเลือกตั้งทั้งหมดครับ ส่วนสภาตัวแทนจากภูมิภาคของอินโดนีเซีย มาจากการเลือกตั้งภูมิภาคต่างๆ จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสอง ที่นั่ง ที่ฟิลิปปินส์เขามี สอง สภานะครับ คือสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภา สภาผู้แทนราษฎรมีสมาชิกจำนวน สองร้อยเก้าสิบสี่ ที่นั่ง แบ่งเป็น สองร้อยสามสิบสี่ ที่นั่งมาจากแบบแบ่งเขต ห้าสิบแปด ที่นั่งมาจากปาร์ตี้ลิสต์ เหมือนกับประเทศไทยของเราครับ ส่วนวุฒิสภาของฟิลิปปินส์มีจำนวน ยี่สิบสี่ ที่นั่งมาจากการเลือกตั้งทั้งหมดเลยครับ ที่พม่ามีสภาสหภาพและสภาชาติพันธุ์ครับ สภาสหภาพพม่ามีสมาชิกจำนวน สี่ร้อยสี่สิบ ที่นั่ง มาจากการเลือกตั้ง สามร้อยสามสิบ ที่นั่ง มาจากการแต่งตั้งของกองทัพอีก หนึ่งร้อยสิบ ที่นั่ง ส่วนสภาชาติพันธุ์มีจำนวนสมาชิก สองร้อยยี่สิบสี่ ที่นั่ง มาจากการเลือกตั้ง หนึ่งร้อยหกสิบแปด ที่นั่ง และมาจากการแต่งตั้ง ห้าสิบหก ที่นั่งครับ ที่สิงคโปร์เขาเป็นระบบสภาเดี่ยว มีสมาชิก เก้าสิบเก้า ที่นั่ง มาจากการเลือกตั้ง แปดสิบเจ็ด ที่นั่ง มาจากการแต่งตั้ง สิบสอง ที่นั่ง โดย เก้า ที่นั่งมาจากแต่ละสาขาอาชีพ และ สาม ที่นั่งมาจากพรรคการเมืองที่ไม่ได้รับการเลือกตั้ง ที่บรูไนเป็นระบบสภาเดี่ยวนะครับ คือสภานิติบัญญัติแห่งบรูไน ทั้งหมดแต่งตั้งจากสมเด็จราชาธิบดีแห่งบรูไน ส่วนที่ลาวเป็นระบบสภาเดี่ยวครับ คือสภาแห่งชาติลาว มีสมาชิก หนึ่งร้อยสามสิบสอง คน ระบบรัฐสภาของเวียดนามก็เป็นระบบสภาเดี่ยว คือสภาแห่งชาติเวียดนาม มีสมาชิก ห้าร้อย คน มีคนกล่าวไว้ว่า คนในประเทศเป็นอย่างไร ผู้แทนในระบบรัฐสภาก็จะเป็นอย่างนั้น หากคนในระบบรัฐสภาไทยเราไม่ดี อย่าไปโทษเขาเลยนะครับ โทษพวกเรากันเองนี่แหละครับ สวัสดีครับ